วันนี้ชวนเพื่อนๆผู้ชม มานั่งพักผ่อนคลายในสวนนะครับ สวนป่าสวยงาม แล้วก็มาคุยกันเรื่องเบาๆนะครับว่าเรื่องขำๆในชีวิตเนี่ยนะครับ หลายๆครั้งสังเกตไหมครับ โอ้โห เวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย เราจะเป็นจะตายกับมันเนาะ เครียดนะ หาทางออกไม่เจอเป็นไหมครับ นะฮะ แล้วก็หมกมุ่นคิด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 อยู่นั่นน่ะ ทำไงดีนะครับ เอ๊ะ จะสอบผ่านไหม เอ๊ะ จะได้งานไหม เอ๊ะ ที่ธุรกิจที่ทำอยู่จะสำเร็จไหม เอ๊ะ จะหายป่วยไหม นะครับ แล้วแปลกไหมครับ พอเวลามันผ่านไป เรากลับมามองเรื่องเดิม กลายเป็นเรื่องตลกในชีวิต ปะโถเอ้ย เราหลงทุกข์ฟรีอยู่ตั้งนานนะครับ นะ ทุกข์ฟรีอยู่ตั้งนานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเรารักษาตัวเนี่ย รักษา 6 เดือน 6 ปี หรือ 10 ปีเนี่ย แต่สุดท้ายเราหายอ่ะ เพราะถ้าเราไม่หายเราก็ไม่ได้อยู่คุยกันตรงนี้เนาะ อ้าว แล้วกลายเป็นว่าอะไรครับ เท่ากับว่าก่อนที่เราจะหายเนี่ยเราทุกข์ฟรีไปทุกวันเลย 6 วัน 6 สัปดาห์ 6 เดือน 6 ปี เอาสุดท้ายมันหายอ่ะ แล้วเราไปทุกข์ฟรีมาอยู่ตั้งนาน หรือในทางกลับกันถ้ามันไม่หายขอใช้เวลาทุกๆวันอยู่อย่างมีความสุขไม่ดีกว่าหรอครับ ใช่ไหม เหมือนกันอ่ะ ถึงเราไม่ป่วยนะ ไม่เกิน 120 ปีอ่ะนะครับ อันนี้คือความจริง อย่างผมเนี่ยไม่เกิน 120 ปีคุยกับพวกเราอยู่เนี่ย วันหนึ่งผมก็ไป พวกเราก็อาจจะมาดูมาจากอนาคต มาย้อนดูคลิปนี้จากอนาคต มาย้อนดูอดีตที่เราได้คุยกัน แต่แก่นมันคือว่า สุดท้ายนะ ป่วยหรือไม่ป่วยไม่เกิน 120 ปีก็ตายอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นในเมื่อยังไงมันก็ต้องตายทุกคนอยู่แล้วอะเราขอใช้ทุกวันให้มีความสุขไม่ดีกว่าหรอครับ เรื่องอะไรเราจะไปทุกข์ฟรีทุกวันล่ะครับ นะ ความยากจนข้นแค้น ปัญหาชีวิตทุกๆเรื่องเหมือนกันครับ ถ้ายังไงมันแก้ไม่ได้มันต้องเจออยู่แล้ว แล้วเราไปทุกข์ให้กับมันทำไมอ่ะ ใช่ไหม เอาใจดีๆของเราไปใส่กับเรื่องดีๆ คนดีๆ คนที่รักเรา คนที่ห่วงเรา หรือกับตัวเราเองที่จะคิดทำสิ่งดีต่อไปข้างหน้าไม่ดีกว่าหรอครับ ใช่ไหม เราจะไปปล่อยใจเราให้หลงอยู่กับความทุกข์ ความหม่นหมองของชีวิตทำไมอ่ะ ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะครับ ผู้ชมที่รัก ผมนี่ผิดพลาดมาเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในวัย 60 ปีเนี่ย ถึงมาแบ่งปันบทเรียนชีวิตกับพวกเราว่า พวกเราอย่ามาเสียเวลาทุกข์หม่นหมองนะครับ จนเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างผมนะครับ ใช้แต่ละวันให้มีความสุข ถ้าสิ่งไหนมันแก้ไม่ได้นะครับ ทุกข์ไปมันก็แก้ไม่ได้อยู่แล้ว ไปทุกข์ให้มันทำไมอ่ะ ใช่ไหม เราเอากำลังใจที่มีอยู่จำกัดของเราเนี่ย ไปให้กับคนดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กับตัวเราเองหาสิ่งดีๆ ให้กับชีวิต ให้เรามีความสุขไม่ดีกว่าหรอครับ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เราจะมาเลิกทุกข์ฟรีกันแล้วนะครับ ใช้ชีวิตมีความสุขอยู่กับทุกๆปัจจุบันด้วยกันครับ